เลยพลาสติกแม่
อ๋ออ๋อ
นี่หลวงปู่จันทร์
อ๋อ
รูปท่านเอง
อ๋อ
มวลสารของท่านเอง โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้โห มันเอาแนวนอน
เหมือนน้องตั้งแล้วเนาะ
ไอ้เวลาลง อ่า นี่หลวงปู่จันทร์ อ่ารูปของท่านนะ
แต่วัตถุมงคลท่าน
อืมของท่าน อ่านี่
ใส่หนังชันนะ
ฮ่าใช่
อ่า
ใส่หนังชันนะ เราใส่ให้ ไหนออเดอร์ฉันอ้อยตัวโกเจ้าเราเดอร์
นี่นี่นี่
ใช่นะ
อ่าออยนมหนึ่งเล็ดมุ้ย นี่
บ้านเมียเอ้ย
เออบ้านเมียเฮ้ยจากบ้านเมีย
บ้านเมียบ้านเมียเนาะ
อืม เนี่ยขอแค่แหวนเงินทองเนี่ยขอเงิน
ได้ทอง
ได้แล้วทอง
ทองใช่
เดี๋ยวฉันเขาเมียนโตจังนี้
อ่า อ่า ลุที่ยมพเยอ
เอ้ย มันได้โตโต หกสิบปิงปิงเลย เจมีโหเซิร์ฟยายนี่ก็โหเซิร์ฟ
บ้านเล็กที่หกสิบยายตอนนี้อายุก็หกสิบเต็มเต็ม
เพิ่งได้รับสูงอายุ
อ่า อ่า
แล้วมีบำเหน็จบำนาญอะไรป่ะ
เออหลวงปู่ให้เต่าให้เต่ากินอ่านี่
ถ้าถ้าไม่มีไม่ต้องไปรับ
เออให้เรากิน
เอาเต่าน้อยกินขนม เอออ่าเออให้เต่าได้กิน เออได้กินแล้ว กี่ครั้งไม่รู้เมื่อกี้
ลงไปเนาะ
ไม่ได้รู้
ไม่รู้
ดูเลยจำใจ เอาอิ่มแล้วก็อิ่มแล้วเนาะเอาอิ่มแล้วก็อิ่ม
อ๋อเต่าเต่า
นะใช่ ด้วยกินหมดทุกคนเลยกินทุกทุกคน
เนี่ยมีการมอง มีการ
ไม่รู้ว่า
มีการมองขนมโชคนะฮะอันนี้ภาษาเขมรเขาเรียกขนมโชค
จ้ะ
อ่าภาษาไทยก็ขนมอะไรนะ
รู้ว่า
ฝักบัว
ตัว
อ่า แต่ภาษาเขมรเนี่ยเรียกขนมโชคขนมโชคลาภนั่นแหละ ขนมโบราณ นางเล็ดเนี่ยขนมโบราณ นี่ นี่
งานมงคล
มีการมองแล้วมีการจำเรียงมองมีการจำเรียงมองเออมีการจำเรียงมอง
น้องงานมงคล
เอ ขนมนี้จะนิยมทำในงานมงคลเช่นแต่งงานขึ้นบ้านใหม่อะไรพวกนี้นะฮะ
บวชอะไร
บวชงานบวช
ก็ใส่อันนั้น
จิ้มแปดครั้งนะเมื่อกี้
โอ้ไม่มันเหนียวเลยเหรอ
เก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสามเอ็ด
ก็มาเหนียวครับ
ตาล
เหนียวตาล
จบตรงกลางเลย
เจาะตรงกลาง อ๋อเจาะตรงกลางด้วย อ๋อ นี่เป็นแหวน อืม ตีความหมายเอานะ อืมอ่าอ่า อ่าขนมโชคอ่า ขนมโชคอ่าขนมโชคอ่านี่ความหมายเต็มเต็มปริศนาเต็มเต็ม
ได้ โอ้
อ่า นี่ อ่า
ตรงนี้แหละบ้านนี้แหละจะมีโชคมีลาภเจาะตรงกลางเลย
อ่าเนี่ยเนี่ยเออ นะครับ
ตรงกลาง
ปริศนามาอีกแล้ว อะไรเนาะทีนี้
อะไรเนาะ
อะไรเนาะ หยิบอะไร
เลงน้ำ
อ๋อเศษขนมหล่นที่
ตกตกตก
ไอ้เหล็กแหลมนี่พี่นุเอามาจากไหน
ทำเองแล้ว
เนี่ยแหลมไหม
ให้แหลม หลานเนาะ
หลวงปู่เอาจิ้มขาตัวเองนะตอนจังหวะผมเผลอท่านไม่ให้ถ่าย เอาจิ้มขาตัวเองให้ดู ถ่ายไม่ทันเนี่ยพอ เงยหน้ามาปุ๊บท่านรู้ปุ๊บท่านหยุด แล้วท่านยิ้ม ขนมไปไหนต่อ
ให้ แต่ที่จะทำ
ขี้เท่านั้น วางสามขนมสามตำแหน่ง ถึงเวลาแล้วเปิดจบแล้ว สามสามครั้ง ตบให้ปอนได้เต่าไปหนึ่งตัวแล้ว อุ้มไปไหนเราเทตาน้อย <laughs> ได้แล้วไปต่อ ครับนี่คือท่าทางของหลวงปู่ฮะจะไม่มีใครเลียนแบบได้นะพวกนี้ พวกที่เคยติดตามจะรู้เอกลักษณ์ของท่าน
มันเอามัน ติดห้อยดำเลย ก็รอ ดำไว้ก็เลย
<laughs> อ่า เออไปนู่นให้ไปนู่น
อืม
อ่า
บ้านนะ ไปเดี๋ยวไม่
โอ้ โอ้ ขี่จักรยาน
จักรยานตะลังนั่น
เนี่ยอันนี้นะ
จักรยานตะลัง
ตะตะลังคือใครเนี่ย
ตะลังบ้านรุ่น
อ่า
หลวงปู่จะนั่งซ้อนท้ายจักรยานตะลัง
อ๋อ
โอ้
อ๋อจะซ้อนจักรยานย้อนย้อนอดีต
เจ้ารู้ใจสว่างเลย
นี่
นี่ จักรยานตะลังครับในตำนาน
เออนี่นะจักรยานในตำนานด้วย
ครับ ตำนานคือจักรยานตะลังบ้านรุ่น
อ๋อก็มาไว้นี่เหมือนกัน
ไม่อยู่บ้านตะลังแต่ตอนนี้ท่านขี่จักรยาน
อ๋อ อ๋อ เออโอ้นี่ อ่ะตอนนี้หลวงปู่จะขี่จักรยานยกล้อนะ
ขี่จักรยาน
อ่า ขี่ไปไหนนอน ลูกกลับไหมกลับไหม เอากลับ ถ้าขี่ไปข้างนอกตามถ่ายลำบากเลย นี่ <laughs> บัจี้ตะกร้าเงียบเลยรถต่าง จักรยานของพี่คันนี้ไม่กี่ร้อยบาท นี่มีเต่าด้วยเต่าน้อย สีชมพู นะหวานแหวว อ๋อ เราเอาส่งจีกอง จานสารส เราส่งจีกอง ภาษาเขมรเขาไม่ได้เรียกจักรยานเขาเรียกกอง จีกอง โอ้จีกองปี
มันเบียดกัน หกสี่เจ็ดสามหนึ่งสองเก้าเก้า
นี่จักรยานตราจระเข้ด้วยรุ่นเก่าด้วยมีเบาะ
ตาจระเข้
เบาะมีสปริงอ่ะไม่ลืมเต่าน้อยนะลง
ในตำนานเดิมคือของตะลังบ้านรุน
อา
หลวง่ปู่จะซ้อนท้าย
อ๋อจะให้อาจารย์สารสขี่ไม่ไหว
ไม่ไหวเมาแล้วโอ้ก็ก็
อาจารย์เมาแล้ว อ๋อ
หมุนเลย
โอ้ให้ตังค์
โอ้ โอ้ยปรัก
เออประ
โอ้
เออซื้อมา
มันมัน โอ้ยคุณเจ้าเกิดเด้อเหล่าเด้อ
ลืมดูไอ้ตอนแบงค์ที่เติมน้ำมันเลขอะไร ลืมดู ลืมเลย
เอ๊ะทำไมหลวงปู่บอกเสร็จ ร่างต้องมา
<laughs>
แปลกนะ ไปไปนี้ มีบ้านขายบ้านเลย
เออ
มีรถขายรถ
เออ ใครจักรยานเนี่ยเหรอ
หลวงปู่บอกโมโหแล้ว
เออ
เป็นบอลเราสั่งอะไร วันหลัง ลุกขึ้นขุดดินเสร็จถอน เช้ากินข้าวต้ม
ของพลังสุขภาพดีไหม
ถอนเสร็จก็โทรหาพี่หนู เพราะท่านมาบอกเมื่อคืน ไม่คิดว่าร่างมาพอร่างมาก็เหมือนกันเลยเป๊ะ
ที่จริงไม่ได้มีแผนจะมานี่เลยจะไปจะไปอีกทางหนึ่ง
ไม่ไม่ ไม่ได้เพราะเลขนี้ไฟบังคับ
อ๋อไฟบังคับ
ครับ
อยู่ๆแผนยกเลิกกระทันหันอะไรไม่รู้
ครับ เพราะท่านพยายามล็อกให้ได้ว่า เลขนี้มันคู่กับอะไร
ครับ
เอ๊ะพี่ดูดูดูตรงสบายมันมีเลขอะไรนะแดงๆสามแถบ
อืม
เอ เอ สาม เอ นะ
อืม
สาม เอ นั่นแหละ
หกสิบมันถึงเวลาออกแล้ว แต่ตัวบนคือตัวเก่า ตัวเก่า ตัวเก่า พลาดไม่ได้ ท่านแค่กลับมาที่เก่ามาที่เก่า หลวงปู่สงสารอ่ะ
ไอเอาอาจารย์ทำไมมันมีตะปูมีตะปูตรงนี้ด้วยล่ะ
โอ้ผมมัดไว้ในตำนาน
เลอ เขาวัดวัดมัดไว้ทำไมยังไง
แต่ก่อนหลวงปู่ให้มัด
เลอ นี่ท่านแกะออกแล้ว ตะปูห้า
พูดแต่เมื่อคืนผมตกใจมากผมไม่ได้นอนเลยนะ พอตื่นเสร็จเขาก็จุดไฟตลอด พอทำงานเสร็จโทรหาพี่ พี่ตัวเก่า เขาไปทักทายพี่มาเลย มันเหมือนกับมีฌานอะไรอยู่
ได้ อยู่หน้าโรงเรียน ที่หน้าโรงเรียนว่าอะไรที่
หน้าร้านค้า
มันก็มีฌานหมด
เลยสี่แยกไปแล้วเออ ตอนโทรมาข้างล่างเลย มันดีจอดซื้อของ มาดูนาฬิกาเอาไอ้ดูโทรศัพท์เอา
เลขมันเปลี่ยนแล้วเนี่ย เลขนี้มันอยู่ใน ตำนานเดิมเราคือสองกเก้าห้า
อ่า
แล้วก็ศูนย์หกเจ็ด ตามในสองสอง แต่เลขที่คือ ในตำนานหลวงปู่สวงคือสี่ศูนย์เลย คู่กับสองเก้าเก้าสอง แต่เก้าเจ็ดสามมันไม่ออกรถคันนั้นมันหนึ่งจุดห้า มันเอาหนึ่งห้าเลย
ครับ
ไอ้โตโยต้านั่นน่ะ
ครับ
ยังหนึ่งจุดห้าเลย โอ้ยน้องโปรด
กี่โมงอาจารย์
แปดโมง
ไม่เมื่อคืนอ่ะ
เมื่อคืน ที่สามกว่า
ร่างทรงช่วยเวลาใหญ่
เออ
อยากได้เลขแล้ว
แล้วอาจารย์ให้นี่แผ่นทองไปที่อาจารย์ แผ่นทองให้อาจารย์ให้ยาย แล้วก็ข้าวเหนียวเอ้ขนม
ว่านี่ในตำนานหลวงปู่นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ออก คือว่าสามเรา
เราฉันดีได้อยู่เต็มคุณเรียนฉลาดเลย
เอาหมวกที่ท่านจารย์ไว้มันก่อนนะ ที่นอนเก่าของท่านที่เคยนอนเมื่อหกสิบเอ็ดยี่ยี่สิบเอ็ดปีที่แล้ว มาที่นี่แล้วก็นอนบนแคร่ไม้นี้ ไอ้ก็แอไหว ผุไปแล้วนี่ โอ้ แขวนอะไรไว้นี่ <laughs> โอ้พระเครื่อง กรุมาแล้วหรือกรุแล้วจาน โอ้กระเป๋านี้กระเป๋าสมัยโบราณเลยกระเป๋านี่ กระเป๋านี่ไม่ห้าสิบปีแล้วบ่เนี่ย ไอ้กระเป๋านี่นานแล้วเนาะยายเนาะ
นี่แหละตอนเรียกยายเมียก็ไปนู่นเนี่ยกอดกระเป๋านี่แหละ
อ๋อ เลย
ไม่เคยเห็นยายเลยครั้งแรกในชีวิต
แต่เรียกถูก
นั่งกอดกระเป๋านี่แหละบอกเออกับใบนู่นน่ะจ้องเวียละ
อ๋อ อ๋อ
เรียกยายไปมานี่มานี่มานี่
อ๋อ
นั่งถึงไฟกระตรงตะตรงนะ
อ๋อ
ใต้ต้นมะขาม
เฮ้ย
ยายเดินผ่านก็กวักมือเรียก
อ๋อ
มันแน่มันแน่
อ๋อ
เอาไปนั่งกราบบอกเนี่ย อ่านยากระเป๋าน่ะกระใบนุ่มน่ะจองเวลา
เออ
แกไปทุกวันไง
อ๋อ
แกไปทุกวันทุก
อ๋อ
ไม่รู้ดื้อแบบไหนแกถึงเนี่ยกระใบนุ่มนี่ ไอ้กระเป๋าเลยเจ้าของกระเป๋าเนี่ย
ไอ้วันนั้นอาจารย์ไม่ไม่อยู่ไหมตอนนั้น
แกก็อยู่แต่แกอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
กลุ่มเขานั่นแหละ
อ๋อยายก็ไปคนละกลุ่ม
แต่ ตาน่ะหลวงปู่น่ะนั่งผิงไฟอยู่ข้างหลังกระท่อม
อ๋อ
ว่าอ้าวไม่เคยเห็นเลยทำไมรู้ว่า
ทำไมรู้
ไม่ก็เพราะว่ากระเป๋านี้เป็นของตาไง
ครับ
ก็เลย ว่าไอ้กระเป๋านุ่มเนี่ยเป็นเจ้าของกระเป๋าน่ะจองมันละจองมันละ
อ๋อ
ไอ้ล่ามัน